เราไปติดตามบรรยากาศนะครับประเพณีของคนใต้สารทเดือน 10วันส่งตายายนะครับนะวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวกับน้องริบบิ้นนะครับน้องสาวริบบิ้นนะครับฟันชนกแก้วแซงโนนโยที่วัดไกลธรรมารามพระรามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีบรรยากาศหัวเช้าพันนี้เป็นผันปรื้อบ้างครับสวัสดีครับน้องริบบิ้นครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ่าวเกลียงพี่อิงออมได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะน้องริบบิ้นตอนนี้
ได้ยินชัดครับ
โอเค
บรรยากาศวันส่งตายายพันพรื้มั้ง
ค่ะตอนนี้ที่วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีวิ่งก็มาตั้งแต่ตี 7:30ค่ะวันนี้ก็
ครับ
มีผู้คนนะประชาชนนะคะก็จูงมือคนในครอบครัวนี่แหละค่ะเดินเข้ามารวมบุญในวันส่งตายายวันแรม15ค่ำเดือน10วันนี้ก็มาเรื่อยๆค่ะพี่อิงออมพี่บ่าวเกลียงค่ะก็ตอนนี้อาจจะยังไม่คึกคักเท่าไรนะคะเพราะว่าพิธีก็จะเริ่มประมาณ
อืม อืม
9:30 แต่ว่าคุณตาคุณยายนะก็เริ่มพาปิ่นโตกันมามีทั้งอาหารข้าวหวานอาหารต่างๆและการเตรียมมับนะก็มีพวกขนมพื้นบ้านอย่างเช่นนมพองนมลานมกงนมบ้าพวกนี้ละค่ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะมาร่วมมาวางกันไหว้ที่วัดแห่งนี้ค่ะก็จะมีว่าจะเห็นว่าเนี่ยค่ะข้างหน้า
อืม อืม ครับ
ในวัดเนี่ยค่ะก็จะมีลานเปรตนะคะเพราะว่าประชาชนก็จะเอาพวกมับต่างๆเนี่ยค่ะมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวพอสักประมาณตี
อืม
9:30อะค่ะเขาจะมีการรวมทำพิธีทางศาสนาค่ะก็จะมีทางพระสงฆ์ก็จะมารวมสวดนะคะโดยทางเจ้าคณะภาค16ค่ะพระพรหมวชิระเมธาจารย์ค่ะก็จะมารวมสวดในพิธีด้วยค่ะแล้วก็ประชาชนที่ว่าเขาจะมาค่ะเขาก็จะมาร่วมกันที่อาคารพุทธศาสนาสังฆะ
ครับ
9:30เป็นต้นไปก็จะเริ่มพิธีบูชาพระรัตนตรัยต่างๆนะคะแล้วก็ฟังธรรมะส่งตายายนั่นเองค่ะและพอ 10:30ค่ะก็จะมีการกรวดน้ำตักบาตรนะคะแล้วก็มีการบังสุกุลต่างๆเพื่อที่จะส่งอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะบรรพบุรุษของเรานั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับก็หรือมานะครับความรู้สึกของชาวบ้านเป็นแบบเรื่องครับประเพณีวันนี้
ค่ะก็ได้แต่ถามนะบางคนส่วนใหญ่แล้วนี่ก็คือเป็นคนสุราษฎร์ธานีเลยค่ะก็บอกว่ามาทุกปีโดยเฉพาะ
ครับ
ทุกวันวันทำบุญวันพระก็มาเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันพิเศษก็ได้มาร่วมญาติกันก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่าได้มามีพิธีวันนี้แล้วก็บางคนเนี่ยก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดมั่งแต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่สุราษฎร์ก็ถือว่าได้มาพบปะพี่น้องหนึ่งปีหนึ่งครั้งในปีค่ะเขาก็รู้สึกดีกันนะคะในการมารวมส่งตายายวันนี้ค่ะ
อื
อืมนะคะ
ม
อืมค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวน้องริบบิ้นก็อยู่ที่วัดไตรธรรมารามด้วยอย่าลืมนะทำข้าวอะไรเสร็จแล้วเอานมมาฝากพี่ยิ่งออมกันไปชิงกับเขากันนะ
แล้ว ได้เดี๋ยวจะชิ่งไปให้นะต่อเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ว่าประเพณีตามความเชื่อก็ถือว่าถ้าได้ชิงกินของเปรตนี่ก็ได้ส่วนบุญส่วนกุศลไปกันนะ
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นไม่พลาดค่ะไอ้ส่วนพิธีชิงเปรตนี่เดี๋ยวต้องยุค่ะ
ดูแลตัวเองอย่าหัวเข้าแหกก็ปะเหลาอ่ะ
ประชาชน
วังๆได้กี่ยิกอะนะ
ค่ะสำหรับใครที่ว่าเล่คุณผู้ชมที่เล่อยู่หรือว่าประชาชนที่ว่ายังเตรียมตัวอยู่นะมาที่วัดไตรธรรมารามกันได้ค่ะก็จะเริ่ม9:30เป็นต้นไปนะคะตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาก็เริ่มคึกคักกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็พิธีกรเซตรายการนะคะใครที่รับชมอยู่ก็มาเล่ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณหมานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องกวัญจนกแก้วแซงน้องริบบิ้นนะครับ
ค่ะ น้องริบบิ้นอยู่ที่วัดไตรธรรมารามนะคะตอนนี้คุณผู้ชมทีว่ากำลังออกเดินทางกันหน้าว่ายังทันและ 9:30 ก็ไปร่วมทำบุญกันได้
ยังทันนะครับอ่ะ แต่ไล่วัดนี้เต็มกันเลยครับเช้าวันนี้คือบางวัดนี่ก็ทำสองรอบนะครับคือพิธีเช้าเลย
อืม ค่ะอืม
นะครับทำบุญตอนเช้ารอบนึงนะครับนะถวายพระเช้าแล้วก็ถวายพระเพลสองรอบนะครับ